แวะมาละหมาดที่มัสยิดนี้นะครับ ซึ่งเป็นมัสยิดที่กลุ่มพุทธสุดโต่ง นะเขาไปตัดต่อภาพมาว่ามัสยิดแห่งนี้นะครับ สร้างรุกล้ำ ชายทะเล แล้วก็บุกรุกป่าสงวนอะไรต่างๆนานานะครับ ซึ่งผมมาวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาดูของจริงนะครับ ว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูของจริงกันนะฮะแล้วเอาคลิปนี้ไปตบปากพวกพุทธสุดโต่งบางกลุ่มหน่อยนะครับคือไม่ไหวจะพูดดีด้วยแล้วนะครับ กับคนกลุ่มนี้นะฮะ ที่เด็ดไปกว่านั้นที่ผมอยากให้ดู นะนี่เขาหาว่ามัสยิดนี้สร้าง รุกล้ำที่ ชายหาดนะครับแล้วนู่นอะไรครับ นู่นนะครับ นู่นเลยครับ นู่นนะครับดูนะฮะ ที่นิ้วผมฮะนั่นอะไรครับ นั่นน่ะอะไร กลุ่มพุทธสุดโต่งที่บอกว่ามัสยิดล้ำที่ชายหาดนะฮะอันนี้มัสยิดนะครับ มัสยิด แล้วตรงนู้นก็เป็นชุมชนนะฮะแต่เนี้ย ละแวกนี้นะครับชุมชนชาวประมง ชาวบ้านก็อยู่กันมานับเป็นไม่รู้กี่ร้อยปีนะครับ หลังมัสยิดตรงเนี้ยนะ เราเนี้ยนะ เป็นพื้นที่นะ ข้างหน้านู่นก็เป็นแหลมสมิลานะครับตรงไปเนี่ย ไปแหลมสมิลานะครับ ตอนนี้ก็เป็นค่ายทหารกองทัพเรือนะครับ ซึ่งดูนะครับ ข้างบนเนี่ยนะครับเป็นอะไรครับเป็นวัดครับ ข้างบนนี่คือวัดนะครับ แล้ววันนี้ มัสยิด แล้วนุ่นไม่รุกเหรอฮะ ตรงนั้นน่ะไม่รุกเหรอครับ ไม่รุกพื้นที่ทะเลเหรอครับ ไม่รุกอยู่ความชันตามกฎหมายนี่ยังไม่ได้เลยครับซึ่งเราไม่แตะนะ เราไม่เคยแตะนะครับ นี่มัสยิดอยู่ใกล้ชุมชนชุมชนมีตรงนี้ ส่วนนู่นวัดนะจากวัดนะป่า ชุมชนอยู่ฝั่งนี้ นะครับขึ้นไปความชันไม่ต้องพูดถึงตามกฎหมายเนี่ยได้ไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นที่ผมต้องพูดเนี่ย เพราะ นะเพจ บิดเบือนสกปรกเพจมารเราเนี่ยผมเรียกเพจมารแล้วกันนะฮะ ชอบที่จะตัดภาพมัสยิดเวลาตัดไปเนี่ยก็ตัดไม่หมดนะฮะเวลาเอาไปเนี่ย แน่จริงเอาให้หมดสิครับมัสยิดอยู่นี่วัดอยู่นู่น
ให้ฝากถึงไอ้ทนายปากไม่ดีหน่อย ผมเป็นคนสงขลาที่มึงว่าพุทธสุดโต่งอ่ะ กูอยู่เคหะนี้ มึงมานะ วัดที่มึงชี้วัดที่เป็นวัดโบราณไว้จุดยุทธศาสตร์สำคัญ แบบผมนี่ลูกหลานเจ้าเมือง กูรู้ประวัติดีส่วนพวกมึงที่ว่าสร้างดีที่เก้าเส้งอ่ะมึงทำประชาวิจารณ์ที่ไหนวะ แน่จริงมาหาผมดิอยู่ที่เคหะสงขลานี่ พูดดังประจำแหละ ฝากมันไปบอกด้วยนะพี่นะ ว่าผมมันคนสงขลาผมของจริง แน่จริงมาหากูดิ นะ กูอยู่ที่เคหะนี่มาได้กูพูดดังอยู่ทุกวันแหละ ดังกว่าเพื่อนในเคหะเนี่ย แล้วพูดเพื่อปกป้องประเทศชาติและบ้านเมือง ไม่ใช่พุทธสุดโต่งมึงแน่จริงมาเอาไหม กูทักยกหนึ่งเอาไหม อยากจะระบันหน้ามึงอะว่างั้นน่ะ มึงว่ากูสุดโต่งทนไม่ได้มานะ มาด้านนี้มา แน่จริงมา นี่เบอร์โทรมีนี่ 0873996216 พูดประจำตรงเคหะเนี่ยได้ยิน กูนี่ต้านเอง มีปัญหาไหม ไม่ได้ทำประชาวิจารณ์อะไรดิ ไม่ใช่ มาตอแหล มาสร้างเรื่อง กูอยู่สงขลามานานแล้ว ตั้งแต่เกิด มึงใครอ่ะไอ้ทนาย แน่จริงมาหากูนี่มานะ